สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปร้านที่นอนปีนังกันนะครับ การเดินทางจะมี 2 วิธี ไปดูกันเลย วิธีที่ 1 คุณสามารถต่อรถเมล์ไปที่ร้านที่นอนปีนังได้เลยครับ หรือว่าจะนั่งวินก็ได้แค่ 40 บาท
เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอ
หรืออีกวิธีลงสถานีศูนย์สิริกิติ์ ใครจะนั่งรถเมล์ก็ได้แต่ผมจะนั่งวิน ที่หน้าคุ้นๆนะครับ
ถึงแล้วน้อง
ปกติพี่มาอะไรครับ
ไม่พี่ต้องถามน้องปกติน้องมาเท่าไหร่
ผมมาฟรี
โอเคเจอกัน ร้านที่นอนปีนังสวัสดีครับพี่ ร้านที่นอนปีนังสวัสดีครับพี่
รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดี
พี่หน้าคุ้นๆนะครับ
อ๋อรับจ็อบเสริมครับพี่ พี่สนใจตัวไหนมาหรือเปล่าครับ
ผมเห็นในเพจนะครับว่าที่นี่มันลด 80% อะไรลด
ใช่ครับ
80% เหรอพี่
ลดทางร้านเลยครับพี่
พาผมไปดูหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ ครับพี่ครับด้านนี้เลยครับ
ครับผมครับ
ครับผมพี่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไหมครับ
มีครับผมรู้สึกว่าที่นอนที่บ้านมันนอนแล้วร้อนมากเลยพี่
ร้อนใช่ไหมครับต้องที่นอนตัวนี้เลยครับผม ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
ครับผม
ครับพี่ต้องตัวนี้เลยครับผมที่นอนลูโน่ครับพี่แต่พี่ลองอ่านก่อนนะฮะ เป็นที่นอนเย็นไร้สปริงเลยครับยิ่งเปิดแอร์ยิ่งเย็นเลยครับพี่พี่สนใจไหมครับ
ผมชอบดีไซน์มันนะพี่
โอเคครับซื้อใช่ไหมพี่
มัน ยังครับ
โอเคครับ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมพี่พี่สนใจตัวนี้ไหมครับที่นอนวินเซอร์ครับพี่ ยางพาราแท้มีก็มีซิปรูดด้วยครับพี่นี่นะครับ
อ๋อ
มีซิปรูดด้วยพี่ พี่สนใจใช่ไหมครับ
ยังครับ
พี่สนใจใช่ไหมครับ
ยังครับ
ซื้อใช่ไหมพี่
มัน ยังครับ
ตัวนี้ใช่ไหมพี่ เดนิสตันเลยครับผม ยางพาราแท้นะฮะมีซิปรูดด้วยครับนี่ครับ สนใจใช่ไหมพี่
ยังครับผมขอเลือก
โอเคครับ
กวนขมับแม่ง
ตัวนี้ใช่ไหมพี่เอ็กต้าเลยครับผมเป็นผ้า cotton เลยครับพี่พี่สนใจใช่ไหมครับ
ยังผมแค่อยากจะลองเฉยๆ
โอเคครับ อุ้ยตัวนี้ใช่ไหมพี่ แบรินเลยฮะตัวนี้ ดีครับพี่เอาใช่ไหมพี่
ยังครับ
ครับ